อาหารแบบไหนเก็บในตู้เย็นได้กี่วัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเอาเคล็ดลับดีๆมาฝาก เกี่ยวกับการเก็บรักษาอาหารไว้ในตู้เย็น ไว้ให้ได้นานที่สุด ก่อนไปรับชมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ อุณหภูมิในตู้เย็นขึ้นอยู่กับปริมาณของที่เก็บและรุ่นของตู้เย็น ช่องฟรีซ อุณหภูมิ ลบสิบแปด ถึง ศูนย์ องศาเซลเซียส ช่องใต้ฟรีซ อุณหภูมิ ศูนย์ ถึง ห้า องศาเซลเซียส ช่องธรรมดา อุณหภูมิอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ช่องแช่ผัก อุณหภูมิ เจ็ดถึงสิบ องศาเซลเซียส ช่องประตู อุณหภูมิ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรจะแช่ไว้ช่องไหนกันนะคะ ช่องฟรีซ เนื้อสัตว์บด แบ่งตามที่ใช้ รีดให้แบน ใส่ถุงซิป เก็บได้นาน สามถึงสี่ เดือน เนื้อสัตว์ดิบ แบ่งตามที่ใช้ ห่อฟอยล์ ใส่ถุงซิป เก็บไว้ได้นาน สี่ถึงสิบสอง เดือน กุ้งสด ล้างให้สะอาด ตัดหัวแยกกับตัว ใส่กล่องพลาสติก เก็บไว้ได้นาน สามถึงหก เดือน ขนมปัง ใส่ถุงปิดให้สนิท ใส่กล่องพลาสติก เก็บไว้ได้นาน หนึ่งถึงสอง เดือน ใต้ช่องฟรีซ อาหารปรุงสุก รอให้เย็น แบ่งตามที่กินปิดให้มิดชิด เก็บไว้ได้นาน สี่ วัน ไส้กรอก เปิดซองแล้วใส่ในกล่องพลาสติก เก็บไว้ได้นาน เจ็ด วัน แยมผลไม้ใช้ช้อนสะอาด ตักให้แห้งเสมอ เก็บไว้ได้นาน หนึ่ง เดือน ช่องธรรมดา ไข่ไม่ต้องล้าง ถ้าเปื้อนให้เช็ดออก หันด้านป้านขึ้น เก็บไว้ได้นาน สามถึงห้า สัปดาห์ นมพาสเจอไรซ์ แช่ตู้เย็นตลอดเวลา เก็บไว้ได้นาน เจ็ดถึงสิบ วัน นม ยู เอช ที เก็บไว้นอกตู้เย็นก็ได้ เก็บได้นาน หกถึงแปด เดือน โยเกิร์ต เก็บไว้ได้นาน เชื้อถูกทำลายเกิดการแยกชั้น เก็บได้นาน สิบ วัน ช่องแช่ผัก ผักสลัด เด็ดส่วนที่เน่า ทำให้แห้งห่อทิชชู่ใส่ถุงซิป เก็บไว้ได้นาน สามถึงสี่ วัน มะนาว ล้างให้แห้ง ห่อทิชชู่ใส่ถุงซิป เก็บได้นาน หนึ่ง เดือน พริก ไม่ตัดขั้ว ห่อทิชชู่ใส่กล่องปิดสนิท เก็บไว้ได้นาน หนึ่ง เดือน ประตูตู้เย็น น้ำผลไม้คั้น รสชาติและกลิ่นเริ่มเปลี่ยน คั้นแล้วควรดื่มให้หมด ถ้าแช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นาน สองถึงสาม วัน เครื่องปรุง ซอส ทำความสะอาดปากขวด เช็ดหยอดน้ำมันที่ฝาก่อนเก็บ เก็บไว้ได้นาน สี่ถึงหก เดือน เวลาการเก็บรักษาขึ้นอยู่กับความสะอาด และวิธีการจัดเก็บก่อนแช่ตู้เย็น เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าสาระดีๆที่เราหามาให้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะคะ และไปกินเที่ยวออกกำลังกายสร้างเสริมสุขภาพ และใช้ชีวิตให้มีความสุขไปกับเราค่ะ